ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าจ้า
ค่ะมื้อนี้อยู่กับแม่ไหมเนาะค่ะ
จ้า
จ้ะเป็นจั่งใดแน่เนาะจ้ะฝันดีบ่ค่ะงวดนี้
ฝันดีฝันขออธิษฐานเพิ่นเนาะอยู่
ค่ะ
ฝั่งแม่น้ำ ขอให้ผู้ขาความน้ำได้ สาธุเด้อแม่เจ้าธรณีว่าจั่งซี้นะ
ค่ะ
เสียงเลข67
โอ้67 เนาะค่ะ
รถ เออ
คุณแม่
บ่ยากเลย
โอ้ก็เลยความได้เนาะค่ะ
ความได้
ความนี่ก็คือ
แสดงว่ามัน
ข้าม
จักสิแม่นบ่แม่นนี่ล่ะแต่ว่าหั้นความได้
ค่ะ โอ้
เพื่ออะไรต้น
เออ
ความก็คือข้าม
อืม
แม่น้ำค่ะ
เออ
เพิ่นถามว่าความคือหยัง
ข้ามแม่น้ำได้
<chuckles>
<laughs>
อ๋อฝันว่าแม่ไหมนี่สิข้ามแม่น้ำแม่นบ่ค่ะ
เว้าภาษาไทย จ้าจ้าข้ามได้ ก็อธิษฐานเพิ่นเนาะ
ค่ะ
อยู่ในฝันก็เลยนกเพิ่นอีกคือกัน ก็คั่วก็ข้ามไปได้สำบายแบบบ่ได้ยาก
อืม
คือสิแม่นว่าเลขตัวนี้
ค่ะ อัน
แต่ว่าก็โตม่อนจริงไว้นั่นนะ
ค่ะ
สิบ่ไปจักโต
อัน67นี่แม่ไหมเอามาแต่ไสค่ะเป็นความฝันคือกันบ่ค่ะ
บ่แบบว่าเฮาเก็งไว้แล้วนั่นนะเฮาก็เลือกโตไปเสี่ยงฝัน
อ๋อ ค่ะ เป็นเลขที่แม่มักเนาะค่ะแม่เลือกไว้จั่งซี้เนาะค่ะ
ค่ะค่ะ
มัก
มักแฮงตัว
มักแรงมักตัวเก่านี่บ่ค่ะแม่
มัก67นี่ล่ะ
อ๋อ
มันไปเสี่ยงเนาะมันบ่ของบ่คายหยังก็ ข้ามได้นะ
ค่ะ
ถ้าสิบ่แม่นมันคือสิข้ามได้มันก็ถอยมันบ่ล่ะ
จ้ะแม่นค่ะแม่
อันนี้มันข้ามได้บ่เป็นหยัง
อืม
เลขมันมี6ตัว
ค่ะ
มันมีอยู่9 0 1 2 3 4แล้วก็5 6 7มี3ตัวเลข3ตัว
อืมครับ
แล้วก็ส่วนมากมันสิออกแต่ท้ายมันเลย แล้วก็ส่วนมากก็สิเป็นเลขล่าง
ครับ
เมื่อบางหัน มันออกแถวสุดเนาะ
ครับ
ค่ะ
มันออก89
โอ้ครับ
ตัวท้ายสุดน่ะมันสิ789
ครับ
ก็เลยบ่เอาก็เลยเอาช่วงกลาง มาขา8แห้ง มันมีอยู่285มากหลายตัวนี้
อืมก็เลยอันนี้ ก็เลยว่าเอาซ้ำบ่ค่ะแม่89
ก็เลยบ่ถือ แม่นมันออก
<chuckles>
แถวล่างนั่นเตรียมดอก7เก่งในมัน789 มันออก89
ค่ะ โอ้เสียดายแม่
79ล่าง
แม่บ่เอาเบิดซุตัวเนาะ
บ่ได้เอาเบิดคู่โตค่ะแบบนี้ประจำ
คืออันเขียนไว้แล้วแต่ว่าบ่เอาจั่งซี้บ่แม่
เขียนไว้แล้วว่ามันเคยออกตัวใดสุดก่อนออกช่วงกลางบ่ล่ะ
ค่ะ
มัก258มันเคยออกสองงวด เจ้าของก็เก่งใส่เต็มที่เออมันละไปออกแถวล่างที่บัด
789เนาะแม่
อืม
อืม
มันเป็นเลขเกี่ยวกับอะไร
อันคุณแม่เป็นเลขมักแล้วก็เขียนไว้จั่งซี้บ่ค่ะ
แม่นเลขเก่งไว้แล้ว แต่ว่างวดนี้สิเอาเบิดคู่โต แต่มันสิออกตัวใดบ่ล่ะ
ค่ะ
สิซื้อเบิดคู่โต เลขหกโตเท่านั้นนะเฮาตัดท้ายมันตัดหน้ามันเน้นตัวหน้าเน้นตัวท้ายมันจังซี่นะ
อืม
ก็จะเห็น01 34แล้ว67จังซี่เฮาก็มาเน้นตัวหน้าอีกคือจัง90คือจัง23คือจัง5 56คือจังซี่นะ
อันมีตัวใดแหน่ค่ะแม่มัน
ตัด นี่ตัวนี้ล่ะตัวที่เว้าอยู่นี่ล่ะ
ขออีกรอบแหน่ค่ะแม่จดบ่ทัน
จดบ่ทันบ่
ค่ะ <chuckles>
901แล้วก็234แล้วก็567ตัวนี้ล่ะ
อืมแม่เอาแต่ตัวทางหน้ากับตัวท้ายแม่นบ่ค่ะ
แม่นเฮาตัดเลนแบบท้าย คือจัง01คือจัง90จังซี่นะเฮาตัดเลนแนวนี้
ค่ะ
ตัด มันเหลือสิตรงประจำเลยบ่เคยออกกลับได้
อืมครับ
สุดว่าหันออก89ตรงอยู่
ครับ
แต่ก็บ่ได้เอาช่วงกลาง
อืม
บาดนี้สิบ่ป๋าเลยสิเอาเบิดกูโตบาดนี้
อืม
อืม
สิรอดไปทางไหนอีก
อืม
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเอาหมดทุกตัวนี่เปอร์เซ็นต์ถูกก็มีเยอะใช่ไหมแม่
ใช่
อ๋อ
สามงวดล่ะบ่ได้เน้นเอาเบิดกูโต
อืม
เลือกเอา
ครับ
หนูเอาแต่
ก็ออกอยู่ในหันอีหลี 78ก็ออกอยู่ในหัน
ค่ะ
โอ้ย
หนูเอาแต่ 23 34ได้บ่ค่ะแม่
เขียนนี่
ตัวกลางบ่เอา
ฮะ ถ้าสมมุติว่าเราสิเลือกเอา
ค่ะ
ที่ยามมันออกอีก ก็เลยซื้อเบิดกูโตแบบตัดเลนคือจัง90คือจัง01จังซี้ติ
อืม ค่ะ แต่ว่า
แต่ว่าเราบ่กลับ แต่ว่าข้อยสิบ่
91
เอาแบบตรงๆเลยสิล่ะมันเคยออกตรงๆ
โอ้บ่ได้กลับ
ไม่เคยออกกลับจักเทื่อ
เอาสามตัวสามคู่เลยบ่
แต่ว่าเลขสามตัวน่ะมันสามคู่
ครับ ก็คือว่ามันจะออกตรงๆเลยใช่ไหมแม่
ใช่
อ๋อไม่ต้องกลับ
คือจัง 90คือจัง01จังซี้น่ะ
ครับ
เราก็บ่กลับเราเล่นแบบนี้
ค่ะ
ครับ
ไป
แต่ว่าเลือกหลายมันก็เลยบ่ถูกจักงวดสามงวด
คือคุณแม่เอาแต่ตัวมักจั่งซี้บ่ค่ะแม่
บ่ถูก แม่นถ้าเอาแต่ตัวมักลางเทื่อตัวมักเราบ่ออกไปออกตัวอีกตัวหนึ่งจังซี้ติ
อัน งวดนี้แม่901นี่91นี่แม่เอาบ่ค่ะหรือว่าเอาแต่ตัวทางหน้ากับตัวทางหลัง
เอาแบบว่าเราสิตัดเล่นแบบนี้ คือจัง01
ค่ะ
แล้วก็90จังซี้
อ๋อ
แล้วก็23แล้วก็34
ค่ะ
แล้วก็56แล้วก็67จังซี้น่ะมัน
อืม
คิดเบิ่งมันเป็นเลขหกตัว
จ้ะแม่
เอองวดนี้สิบ่ทิ้งจักตัวสิเอาเบิด
แต่ว่าคุณแม่นี่เสี่ยงเลข67บ่ค่ะเมื่อคืนเมื่อก่อนนี่
เสี่ยงเลข67
อืม
เสี่ยงเลข67ก่อนสินอนก็ขอ เพิ่นว่าถ้าออกตัวนี้ขอให้ ไปไสบ่สะดวกสำบายบ่ต้องของบ่ต้องคา ขออธิษฐานเพิ่น
ค่ะ
หรือเห็นน้ำเต็มโอ่งจังซี้เคยฝันว่าน้ำเต็มโอ่งถือกันนะ
โอ้ค่ะแม่
บัดนี้ อยู่ในความฝันก็ ขออธิษฐานเนาะ
ค่ะ
ว่าสิไปหยังล่ะไปเห็นแม่น้ำบัดนี้สิความไปได้บ่คือได้ใจก็ได้นั่งนบเพิ่น ขออธิษฐาน แม่เจ้าธรณีแน่แม่น้ำคงคาแน่ ขอให้ลูกไปได้สำบายขอผู้ขาไปสำบาย ก็ไปได้สำบาย
อืม
บ่ได้ของได้ค่า
ค่ะ ฝันดีเนาะค่ะแม่
แม่นฝันดีอยู่คือ ฝันแนวนี้ดีอยู่เด้ถ้ามันบ่แม่นก็สิไปบ่ได้นั่นน่ะ
ค่ะ แต่ว่าตัวแม่มักนี่ก็สิเป็น67เนาะค่ะแม่
จ้ะแม่น มา67
อืมครับ
สิลองเบิ่งว่ามันสิตัวนี้สิใช้หลายกว่าหมู่คิดว่า
อ๋อ
ครับ
ค่ะ เพราะว่าฝันเกี่ยวฝันดีพร้อมเนาะแม่
ดี บ่เทื่อ
ค่ะ คุณแม่เพิ่นก็ฝันว่าได้ข้ามแม่น้ำโขงเนาะค่ะก็ฝันดีนะคะ ค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันนะคะ สนับสนุนแค่สลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ